โอเคครับทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นปืน skin สีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะเว้ย ซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยเอาตรงๆก็คือผมคิดอะไรไม่ออกเลยนะทุกคน <laughs> มันตันไปหมดเลยว่าตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับทุกคนมันก็ไม่ได้มีทุกปืนนะที่เป็นสีน้ำเงินนะบางปืนก็แบบ ไม่มีสีน้ำเงินนะ มันอาจจะมีแหละแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อนะ <laughs> ถ้าทุกคนอยากให้ผมมีตังค์ซื้อเนี่ยก็ไปกดซื้อของใน TikTok ให้ผมด้วยนะ ผมก็ได้ส่วนแบ่งจากตรงนั้นนิดนึง หรือก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ในช่องนี้ด้วยนะทุกคนดูคลิปผมเยอะๆนะเว้ย เออผมก็จะได้มีตังค์เร็วๆนะทุกคน <laughs> อยากเล่นอยากเล่น โอเคก็ประมาณนี้นะเว้ย สกินปืนสีน้ำเงินไอ้เหลือนี้ดีกว่ากันวะทุกคน อันนี้มันมีสีแดงอะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหนดีวะ อันนี้แล้วกันนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะเว้ย นี่โอเค เราไปเจอกันในเกมเลยทุกคน นี่ไงสกินปืนโปรดนะ เออเล่นไปเล่นมาติดใจเฉย ตัวนี้ทุกคนผมไม่ที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่า ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะ snipe เนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะทุกคน โอเค ไปเจอกันในเกมเลย ก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนช่วงนี้ผมรู้สึก มันมันไม่ใช่หมด passion นะเว้ยผมยังรักการทำ YouTube อยู่แต่มันแค่รู้สึกมันตันนะทุกคน ซึ่งผมไปดูคลิปหลายๆคนใน YouTube เนี่ยพี่ๆเขาก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องปกติเว้ยที่เราจะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกบ้างอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็ไม่รู้เว้ยต่อจากนี้มันจะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็หวังว่ามันคงจะคิดออกในวันพรุ่งนี้นะเออหรือไม่ก็อาจจะวันนี้เลยก็ได้นะทุกคน โอเค เฮ้ยสวยสกินปืนสีน้ำเงินอยู่ มันจะมีคนนะเยอะด้วยแหละผมว่าเนี่ย เฮ้ยมินิยูซี่ อาจจะไม่สีน้ำเงินทุกคนก็โอเคนะโอเคมี วี เอส ด้วยว่า นี่ไง combo ปืนที่ผมต้องการมาอย่างไว เอ๊บ นี่ไง skin ผมรับจบไงทุกคนประเด็นน่ะผมขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหน้าหน้าน้ำเงินนะทุกคน <laughs> มีหน้าหน้าทองแล้วก็ขอหน้าหน้าน้ำเงินบ้างแล้วกันนะ <laughs> นี่ครับทุกคนแล้วก็ดูชุดผมเลยนะชุดผมก็น้ำเงินนะเว้ยเตรียมเพื่อแบบมาเข้าธีมอะไรแบบนี้นะเอ้ยเสียงคน เงินบน หูฟังดีว่ะเฮ้ยโอเค ไอ้ตรงนี้ไง โอ้ยเจ็บอยู่ หืมไม่กลับมาด้วยว่ะผมว่าเขาจะกลับมามาดิ นี่ไงก็บอกอยู่หูฟังดีนะถ้าใครอยากได้ก็ตะกร้าหน้า TikTok เลยนะเว้ยแล้วเหมือนจะมีคนอีกนะแล้วก็มีน้องคนนึงเนี่ยถามว่าผมใช้ไมค์จากหูฟังไหมก็ใช่นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่อยากจะใช้เนี่ยมันก็เสียงอาจจะค่อนข้างที่จะเบานิดนึงนะแต่ก็จะมีที่ล็อกไว้ให้เว้ยทุกคนเหมือนจะเป็นเรียกว่าไงนะที่หนีบอะทุกคนเอาไว้หนีบกับเสื้อนะแต่ก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะเพิ่มเสียงที่พูดขึ้นมานิดนึงนะทุกคนไม่งั้นเสียงมันจะเบาเกิน นะทุกคนอุ้ยคนด้านหลัง เจอละ เฮ้ยไม่ติดพิษเลยเหรอทุกคน เฮ้ย วี เอส สองนะ โอเคเรารีบซื้อชิปดีกว่าทุกคนมันไม่มันไม่ติดพิษให้ผมเลยอะเอ้ย โอ้โหเสียงเท้าอย่างเยอะคนละตัวด้วยเนี่ยผมดูทรง นั่นทุกคนมันไม่ติดพิษเลยเว้ย อะไรอยู่วะเฮ้ยไม่ติดพิษจริงดิ โอเคเลเวลสามละ มาดิจังหวะเนี้ยผมเจอได้ทุกคนพูดแค่นั้นแหละ ผมมาสิเพื่อน โอเค เฮ้ยเขายิงใครอะ ด้านบนนี่เหรอ เฮ้ยนี่ไง มาดิมาดิมาดิอู้ยเดี๋ยว เฮ้ย นี่ไงติดพิษแตก โอเคได้อยู่ทุกคน มันจะไม่ใช่คนเมื่อกี้นะเหมือนจะมีอีกสองคนนะทุกคน ไอคนหน้า เฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะทำไปเล่นไปเจ็บนะ โอเค เฮ้ย โอ้โหปืนล็อกนัดสุดท้าย เฮ้ยเขายิงกันทุกคนมาน้าหน้าน้ำเงินผมรับจบไงประเด็นอะ เฮ้ย นี่ไง น้าหน้าน้ำเงินผมรับจบนะเออเฮ้ยทำเป็นเล่นนะทุกคนคนเยอะมากเลยนะเมืองเนี่ย โอ้แต่ผมได้มาสี่คิวยังว่าอย่างเสียดาย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็แบบยังรอดนะทุกคนเออ วี เอส สามเราก็ยังไม่แตกนะ โอเค แต่ผมชอบชื่อนี่ว่ะหน้าหน้าน้ำเงินนะทุกคน <laughs> ต่อไปเป็นอะไรหน้าหน้าแดงไหมหน้าหน้าเขียวอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> คอนเทนต์แบบคิดอะไรไม่ออกแล้วทุกคนตอนนี้ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์เสนอเสนอกันมานะทุกคนถ้าน่าสนใจเนี่ยผมก็จะเอามาเล่นให้ทุกคนดูนะเว้ยหรือไม่ก็ไม่แน่นะคนผมอาจจะพักไปไปสักวันหนึ่งอะไรแบบนี้เอ้ยเหมือนจะมีคนอีกนะน่า นี่ไง ดูดิ โคตรเจ็บทุกคนมาผมใช้ วี เอส Charge ไง จอกเล่นนะทุกคน <laughs> มา โอเคเฮ้ยทำไปเล่นไปทุกคนห้าคิวนี่ผมใช้แต่ลูกซองยิงนะเนี่ย เออเว้ยแต่ก็มี damage จาก วี เอส อยู่นะ เออผมว่าคิวต่อไปเนี่ยผมต้องใช้ วี เอส ยิงเขาบ้างแล้วนะทุกคนทุกคนจะได้รู้ไงว่ามันโกงนะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จากคลิปที่แล้วแล้วแหละนะว่ามันโกงแค่ไหนทุกคนเออแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากจะบอกนะทุกคนตอนนี้เนี่ยช่องผมก็ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน sub แล้วนะเว้ยก็ผ่านกฎการสร้างรายได้แล้วนะขอบคุณทุกคนมากจริงๆเว้ยก็แบบ ไม่รู้อ่ะผมแบบโอ้โหทำมาอย่างนานนะทุกคนอุ้ยเลื่อนหน้าจอไม่ไป <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบอยู่ด้วยกันมานะแต่ก็ยังยังไม่ได้ตังค์จากจาก YouTube นะทุกคนมันก็ยังมีขั้นตอนอีกหลายอย่างนะไหนจะรอพินอีกตั้งเดือนนึงนะทุกคน ซึ่งก็นั่นแหละขอบคุณทุกคนมากจริงๆเว้ยที่ทำให้ เป้าหมายผมมันเป็นจริงมันแบบโอ้โหเร็วมากเลยเว้ยทุกคนผมเพิ่งจะพัน sub ไปเมื่อเดือนที่แล้วป่ะหรือไม่ก็เดือนนี้แหละผมผมไม่มั่นใจนะ น่าน่าจะเดือนที่แล้วนะทุกคนน่าจะสิ้นเดือนที่แล้วแล้วก็เดือนนี้ก็ ต้นเดือนอยู่นะทุกคนก็ถือว่าเป็นต้นเดือนนะแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงนะเว้ยเออก็รู้สึกดีใจนะที่แบบคลิปของผมตอนเนี้ยมันก็ แบบเขาเรียกว่าไง พันวิว up แล้วอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนแบบโอ้โหสามสิบวิวผมก็ดีใจมากๆแล้วอะไรเงี้ยทุกคนร้อยวิวนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับทุกคนโคตรดีใจนะ เออตอนนี้ก็แบบโอ้โหหลักพันวิวแล้วก็สองสามคลิปล่าสุดของผมเนี่ยก็สองพันวิวติดต่อกันถูกป่ะก็โอ้โหโคตรดีใจทุกคน โอเคก็อยู่ด้วยกันเป็นนานนะเว้ยทุกคนอยู่ด้วยกันไปจนถึงแบบสิบล้าน sub เลยนะจนผมเปิดหน้าเลยนะเว้ย <laughs> เออแต่คลิปล่าสุดผมเนี่ยไม่ค่อยมีคนเมนนะผมก็ยังไม่รู้ว่าน้องๆเขาเลิกเรียนกันหรือยังวะเอ้ยเสียงเท้า หน้าตรงนี้นะครับทุกคน เสียงเท้านะ โอเค อุ้ยด้านหลังเออเดี๋ยวไหนมาดิ จะ วี เอส ผมนะ ไหนเพื่อน เอ้ย เออนี่ไง เจ็บนะเอา เอ้ย มาดิ ผมชาร์จเลยไงประเด็นน่ะ วี เอส ชาร์จนะทุกคน มาดิเพื่อน เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดาวแตกยังก็แตกทุกคน นี่ผมไปติดคำว่าดาวอยู่นะทุกคนเออเว้ยสงสัยจะเล่นแบบแบกแรงคนดูบ่อยอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ก็ไม่ได้บ่อยอะไรนะเว้ยทุกคน <laughs> ก็ไม่รู้ติดคำว่าดาวมาจากไหนนะอาจจะเพราะว่ามีที่ชุบตัวเองเยอะไงแพทนี้นะเออ แต่ก็อย่างที่บอกครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากจริงๆด้วยที่แบบอยู่กันมาอย่างยาวนานเลยปีกว่าเลยนะเออก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะเว้ยแล้วก็ แผนที่จะ stream เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะ stream ตอนไหนนะก็รอมีตังค์ก่อนนะทุกคนแล้วผมมีตังค์แล้วผมซื้อคอมได้ก่อนนะเออผมก็สัญญาว่าจะมา stream ให้ทุกคนดูแน่นอนนะเว้ย จะจริงก็อยากจะ stream ในมือถือแล้วนะแต่ก็รู้สึกว่ามันคุณภาพมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมกลัวจะแบบ ไม่รู้อะผมผมเคย stream แล้วมันไม่มันไม่ค่อย คุณภาพมันไม่ค่อยได้อย่างใจผมเท่าไหร่นะ เสียงอะไรวะเมื่อกี้ เสียงเท้าเหรอไม่น่าใช่ปะเอ้ย เดี๋ยว โอ้โหทุกคน เสียงเท้าผมได้ยินเสียงเท้าแบบสองสองเก้าอย่างเงี้ยเมื่อกี้ โอ้โหอะไรวะหน้าคนนี้แคมป์อีกทุกคน คนแคมป์ยิงแตกดูดิ โอ้โหเขาหนึ่งคิวเองอ่ะผมกี่คิววะ ได้หกคิวปะ โอ้โหเสียดายจัดเลยทุกคนโอ้โห หมดแต่พูดกับคนดูไงประเด็นหน้าโอ้ โอเคทุกคนเราไปเจอเกมต่อไปเลยเว้ยโอ้ยอย่างเสียดายได้ที่เก้าเหรอวะนึกว่าได้ที่แปด โอ้โหทุกคนหกคิว damage พันสามเอง อย่าง <laughs> ที่บอกนะผมไปไปเก็บงานอย่างเดียวนะ skin หน้าหน้าน้ำเงินผมเนี่ย เฮ้ยสวยทุกคนเฮ้ยผมได้ วี เอส สามเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มตรงนี้นึงนะเราไปซื้อของด้านบนก่อนเพราะว่าร้านค้ามันลดราคาไง โอเค combo ปืนจากเกมที่แล้วหรือว่าเกมนี้ต้องได้ที่หนึ่งละ เออเกมนี้ขอสักสิบคิวอะไรอย่างงี้นะทุกคน <laughs> อาจจะเวอร์ไปนะเว้ยแต่ก็เป็นไปได้นะไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ทุกคน โอเค มาหวังว่าจะไม่มีคนนะเว้ย สวย ของถูกมากเลยนะเว้ยทุกคนร้านค้าสีน้ำเงินเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว หน้าหน้าน้ำเงินก็ผมไม่เนี่ยเกม <laughs> ผมเนี่ยนะไปก๊อปเขาเนี่ย <laughs> เขามีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะร้านค้าสีน้ำเงินเนี่ยแต่ก็บางอย่างมันก็จำกัดนะอย่างยาน้ำเนี่ยคนมันซื้อได้แค่สองอันเองนะซึ่งปกติมันมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของผมไงเออแล้วก็อย่างชิปเนี่ยก็ซื้อได้แค่สองอันเอง ผมไม่รู้นะว่ามีใครเป็นเหมือนผมไหมที่แบบเอ้ยเวลาเราอัพชิปไปได้แบบสองอันแล้วมันไม่มีอันที่สามเนี่ยผมรู้สึกคาใจนะเว้ยไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะอย่างเช่นแบบเอ้ยเรามี เอ็ม โฟร์ แล้วเราอัพ เอ็ม โฟร์ เป็นเลเวลสองแล้วเนี่ย แต่มันไม่มีไม่มีอีกอันเนี่ยทุกคนทุกคนเข้าใจปะมันจะแบบคาใจอ่ะเฮ้ยทำไมไม่ไม่มีอีกอันวะอะไรแบบนี้นะเอออาจจะเป็นโรคชนิดหนึ่งก็ได้นะเว้ย <laughs> โอเค บ้านแอลมันจะมีคนนะตรงนี้ไม่มีคนเหรอวะผมนึกว่ามีนะผมอุตส่าห์หลอนอยู่ตั้งนานเออ เอ้ยยังไง มาดิ โอเค ไอ้เดี๋ยวเอ้ามีคนลาดผมตรงไหนอะ น่าใช้เก็บเสียงทุกคนอุ้ยเดี๋ยวผมเจอละผมเจอละนั่นไง โอเค มาดิเฮ้ย เอาเจ็บนะเจ็บนะทำไปเล่นไปเจ็บนะ โอเคเราไปเก็บของของเราดีกว่าเว้ยอุ้ยเดี๋ยว ปืนระเบิดเยอะจังวะเฮ้ย โอเคทุกคนได้อยู่ได้อยู่ว่ากระสุนลูกซองอย่างเยอะทิ้งบ้านดีกว่านะเฮ้ย โอ้โหเกือบแตกทุกคนเกือบแตกเพราะทิ้งกระสุนลูกซองนะ มาดิ อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ยิงไปไหน วงมาแล้วนี่หว่าทุกคนเครื่องดีดมีไหมวะเนี่ย อ๋อเจ็บนะเจ็บนะทำไปเล่นไป โอเคแล้ววิ่งอ้อมไปอีกฝั่งนึงดีกว่านะทุกคน เราวัดตรงๆกับเขาไม่ได้เว้ยทุกคนกอซ่าเอ็กอะไรเงี้ยโหเขาลากหัวแป๊บเดียวผมก็แตกเลยนะยิงตัวผมก็แทบจะแตกแล้วนะทุกคนมันแรงมากเลยนะ เสียงตัวอะไรวะ <laughs> เอ้ยยังไง โอเค เฮ้ยโอ้ยยังเจ็บทุกคน ผมว่าผมวิ่งไปอีกฝั่งนึงดีกว่านะ เขาก็น่าจะมาดักผมแหละทุกคนไม่แน่ใจนะ ถึงตัวนกอะไรอีกวะเนี่ยบ้านผมเนี่ยเอ้า โอเค ไม่มีปืน เจาะระเบิดเจาะไอ้วอปืนยิงระเบิดเจาะไอ้วอทุกคนมีแต่มีดบินโอ้โหผู้ผิดผู้ถูกไปหมดเลยว่า โอเค ไอ้คนดีนะที่เรามียาน้ำเยอะเว้ย โอเคโอ้โหแปดเองเหรอวะถามจริงเพื่อน มาดิ ผมชาร์จเลย เฮ้ย นี่ไง เกือบไม่รอดนะทุกคนโอเคกองไฟเลยครับจังหวะนี้ เกือบไม่รอดนะทุกคนโอเคเอ้ยมีปืน เจาะไอ้วออยู่ สวยกระสุนยังครบอยู่เลยว่ะเอ้ยแล้วเขาเอากระสุนมาจากไหนเยอะแยะวะทุกคนเมื่อกี้ยิงผมอย่างเยอะเลยนะ โอเคเรามาแลกตรงนี้บ้างดีกว่าทุกคนมาซื้อของตรงนี้บ้างดีกว่านะ อืมไม่มีอะไรเลยเหรอเพื่อน โอ้ยน้ำสวย โอเคแค่นี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมแตกจริงนะผมว่าเนี่ย โอเค กระสุนจะไม่พอเอานะทำไปเล่นไป ตรงไหนเพื่อน น้านำเงินมาเก็บงานแล้วนี่ไง ดาวสวยเอ้ย ซ้ำตัวดาวก่อนเพื่อนไปล็อกทำไมตัวนู้นโอ้โหโดนลาดอีกแล้วทุกคน แตกไหมตัวนี้ สวยโอ้โหโดนลาดไปสองตัวทุกคนเสียดายเอาจริงก็ไม่ได้โดนลาดหรอกครับทุกคน ผมเนี่ยลาดแล้วผมซ้ำไม่แตกเองนะโอ้โหแต่ปืนก็ไปแบบไปล็อกตัวที่ยังไม่แตกนะโอ้โหอย่างเสียดายเลยทุกคนงั้นสี่คิวแล้วเนี่ยเกมเนี่ย เอ้ยมีคน เสียงอยู่ไกลมากเลยทุกคนตอนนี้ นั่นบนนู่นเหรอวะ ไม่ไม่ใช่ตรงใกล้ๆนะ นั่นไงบนนู่นไงโอ้โห เฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงด้วยเหรอวะให้ผมอึ้งจริงเนี่ยหูฟังมันดีขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะทุกคน <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะให้ผมได้ยินเฉยเลยว่ะเออได้ยินเสียงแบบโคตรเบาเลยนะแต่มันมันยังได้ยินอยู่เว้ยทุกคน โอเคผมปล่อยโดรนไปเลยงั้นน่า ซื้อของนะครับทุกคนลืมกระสุนจะหมดนะ โอเค ซื้อได้อยู่วะทุกคนน่าจะทันอยู่นะ โอเครีบซื้อรีบเข้าวงครับเอ้ย โอเค เฮ้ย ไม่มีคนเหรอวะเอ้ยมีดิเสียงเท้ายังอยู่เลย ตรงไหนอะ เอ้ยเขาวิ่งออกไปแล้วนี่หว่าถูกปะ โอเคนี่ไง กูยังเจ็บผมวิ่งชาร์จเลยว่าจะมาซื้อกระสุนนะเนี่ยทุกคนเออเจอคนเฉยเลยว่า อยู่ในบ้าน เอาไป เอาไป อุ้ยโดนเจ็บหนักทุกคนเจ็บหนักผมพูดเลย สวัสดีเพื่อน สวย
Kill.
เอ้ยทุกคนเขาไม่โดน วี เอส เอส ผมยิงแตกหรือวะโอ้โหโดนระเบิดน้ำแข็งแตก เกินนายโดน วี เอส แตกภูมิใจกว่านะเพื่อนเออ วี เอส สามเลยนะเว้ย <laughs> โอเคทุกคนคนเหลือห้าคนแล้วนะผมว่าผมไปล่าคนต่อดีกว่า ไม่แน่ใจว่าได้กี่คิวนะเกมเนี่ยเฮ้ยด้านบนมีวอลที่ฟ้าเราก่อนนะเพื่อน น้าหน้าน้ำเงินกำลังวิ่งไปนะน้าหน้าน้ำเงินกำลังวิ่งไปเก็บงานอะไรเนี่ยเออเอาเอา อะไรทุกคนไปเปิดคนนอกเฉยเลยนะ โอ้โหเกินเกมไม่ใช่เกมหรอกนิ้วผมเนี่ยแหละนะ กำลังเช็ดหน้าจอ โอเค ไอ้ฝั่งนี้ โอ้โหปืนเจาะไอ้วอลหมดแล้วทุกคน โอ้โหถ้าไม่หมดนี่ผมยิงเขาแตกเลยเนี่ยทุกคนทำไปเล่นไปนะ อืมเราต้องรอครับทุกคนเหมือนว่าจะมีคนยิงเขาอีกนะ นั่นไง โอ้โหอย่างเบาเพื่อนถามจริง โอ้โหเขาไม่แตกว่ะทุกคน ดูสองคนนี้น่าจะยาเยอะอยู่นะทำไปเล่นไป โอเค ยิงไม่ได้ทุกคนเขาโผล่มาทุกคนแต่มันไม่ขึ้นเป้าสีแดงอะแล้วกระสุนผมก็กระจายมากด้วยนะ รอจังหวะเขาบวกนะครับทุกคนจังหวะนั้นแหละผมจะเฉิดฉายเอ้ยนี่ไง ผมเฉิดฉายละมาดิ น้องหน้าเงินผมกำลังวิ่งไปเก็บงานทุกคน มา ยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยนั่นไง เฮ้ย ยิงช่วยเพื่อน โอเคเจ็บเจ็บมากทุกคนผมพูดเลย เจ็บมากสวยดาวทุกคน โอเคโอเค เดี๋ยวอ้าว โอเค เฮ้ยมีอีกตัวนึง เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว โอเคทุกคนสวย
Dominating.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้ผมได้สองคิวแบบชิวๆเลยว่ะคนเมื่อกี้เขาก็มีที่ชุบตัวเองนะ เออเว้ยเฮ้ยคนด้านล่างก็มีนะคนเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันพูดอะไรเลยว่ะเฮ้ย ใจเย็นนาย เขาอยู่ตรงรถนะทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอเค โอ้เดี๋ยวอุ้ยทุกคนผมเสียงตัวยิงหัวเนี่ย มาดิยิงทะลุไอ้วอมาดิ อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะนายทำไปเล่นไปนะนายเจ็บนะ อุ้ยเขาหลบหลังรถว่า โอเค เหลือสามคนแล้วนะนี่คนหนึ่งอยู่ไหนวะอย่าบอกว่าอยู่ด้านหลังผมนะ เออเว้ย ปืนจ่อไอ้วอผมก็ไม่มีแล้วว่ะทุกคน โผล่มาสิเพื่อน นี่นี่ไง โอเคเอ้ยเขายิงกันเหรอ ไม่รู้ว่าคนแต่ที่รู้คือผมเฉิดฉายไงจังหวะเนี้ยจังหวะนี้ผมชอบเลยเอ้ย โคตรเจ็บ แต่มันเจ็บพูดไปงั้นแหละ อุ้ยเจ็บจริงเนี่ยทุกคนโอ้โหกระสุนอย่างกระจายทุกคนโอ้เดี๋ยวชุลมุนกันมั่วหมดเลยว่ะแล้วผมชาร์จเลยไงคนเนี้ย มาดิ เอชาร์จดีไหมลูกซองนี่แหละทุกคน เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเม็ดเดียวเลยเหรอวะ เฮ้ยทุกคนทันไหมวะ ทันแหละ โอเคทุกคนโอ้ยโอ้โห ได้อยู่คนได้อยู่ได้อยู่กองไฟเพื่อนกองไฟสวย โอ้อะไรวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะ มั่วไปหมดเลยว่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค น่าทันอยู่มั้ง วิ เขาจ่อทุกคน นี่ไง โอเครอดอยู่นะ เฮ้ยไกลไป ตัวตัวนี่ว่า ฝั่งนู้น โอเคเหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยอะไรวะผมผมงงหมดเลยว่ะสถานการณ์ตอนเนี้ยด้านในนะทุกคน เอาไป เอาละจากวันนี้แหละผมเข้าวงยากแล้วนะ โอเคมาดิ มาส่องไปนัดช้าๆหน่อยวะ เฮ้ยโคตรเจ็บมาดิ วี เอส นี่ไง วี เอส ชาร์จนะทุกคนเฮ้ยผมวิ่งกับช็อตไหนก่อนดีวะทุกคนผมรอดเฉยเลยนะผมนึกว่าเขาจะข้ามเขาเรียกว่าไงข้ามหน้าต่างมายิงผมนะคนเมื่อกี้นึกว่าจะข้ามหน้าต่างมาซ้ำผมนะ เออเว้ยกลายเป็นเขาวิ่งอ้อมมาแล้วผมมีเวลา มีเวลาชุบตัวเองอะแล้วก็มีเวลาพันยานะโอ้โหพูดไม่ออกเลยว่ะทุกคนโอ้โหอย่างอึ้งทุกคนมือยังสั่นอยู่เลยตอนเนี้ยรอดได้ไงวะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้าหน้าน้ำเงินของผมนะเว้ย <laughs> ต่อไปเอาหน้าหน้าสีอะไรทุกคนหน้าหน้าสีลุงไหม <laughs> หน้าหน้าแดงหน้าหน้าเขียวอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากจริงนะเว้ยที่แบบอยู่ด้วยกันมาจนแบบผมผ่านกฎ YouTube แล้วนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากได้หูฟังเนี่ยตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยนะเว้ยแค่นี้แหละ